ขอเชิญศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระพุทธเจ้าปางประสูติสูงที่สุดในโลกในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทอดถวายณวัดหนองแสงแปลงมะนาว ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง พระอาจารย์ชอสุชีโว ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ อย่าลืมไปทำบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับ